คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับพูดถึง Club Friday The Series สิบเอ็ด นะครับตอนหลงรักนะครับอ่าเรื่องนี้เนี่ยมาแทนรักไม่รู้จบที่เพิ่งจบไปนะครับผมก็บทสรุปของนางเอกก็คือรอความรักครั้งต่อไปนั่นเองนะครับเพราะว่าผู้ชายคนที่เธอรักคนสุดท้ายเนี่ยได้เสียชีวิตและจากเธอไปด้วยโรคร้ายนะครับตอนหลงรักนะครับผมเป็นตอนใหม่ที่จะมาแทนนะครับเรื่องนี้เนี่ยหลงรักในที่นี้เนี่ยหมายถึงความหลงนะครับผมแล้วก็ความรักนั่นเองนะครับเรื่องนี้จะพูดถึงความรักที่เกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วนะครับผมของหนุ่มบาร์โฮสกับดีเจสาวมีเรื่องย่อนะครับผมมาอ่านให้ฟังเล็กๆนะครับแล้วก็จะไปวิเคราะห์ตัวอย่างให้ทุกคนฟังวันนี้จะทำการ spoil นะครับผมเนื้อหาอาจจะไม่ถูกต้องตามเนื้อเรื่องเพราะว่าเราจะไม่มาวิเคราะห์ตามตัวอย่างถ้าใครไม่ชอบคลิป spoil เนี่ยก็สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้นะครับตอนหลงรักนะครับผมเขาได้บอกว่าสาวเปรี้ยวมั่นใจมีอาชีพเป็นดีเจและเธอกำลังคบกับคนรักคนหนึ่งวันหนึ่งเธอได้ไปทำงานดีเจในบาร์โฮสและได้เจอบาร์โฮสคนหนึ่งและเธอก็ไปตกหลุมรักเขานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ตัวอย่างหลังจากนี้กันนะครับซึ่งในเรื่องราวเนี่ยในตัวอย่างเนี่ยจะเห็นนักแสดงนำนะครับผมหลายๆคนแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเดี๋ยวบางคนเนี่ยจะเรียกเป็นชื่อจริงละกันนะครับผมพระเอกในเรื่องนะครับก็คือตูมตามนะครับเขาเนี่ยมารับบทเป็นบาร์โฮสนะฮะเปิดฉากในตัวอย่างมาเลยเขาก็กำลังซ้อมเต้นอยู่นะครับแล้วคริสนะครับที่รับบทเป็นก้อยเนี่ยก็เดินผ่านมาแล้วก็บอกว่าพี่ช่วยดูผมเต้นหน่อยสิเมื่อวานเนี่ยผมเต้นเนี่ยผมไม่ได้แขกเลยนะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่มีเงินนะครับแล้วเหมือนก้อยเนี่ยจะเข้ามาช่วยคอยให้คำแนะนำเขานะครับแล้วพอเขาไปอยู่บนเวทีเนี่ยก้อยก็พยายามบิ้วแบบเต้นสิเต้นสิแล้วพระเอกของเราเนี่ยก็เต้นจนแบบว่าทำให้เขาเนี่ยได้แขกแล้วก็มีเงินนะครับแล้วทำให้ทั้งคู่เนี่ยเริ่มสนิทกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก้อยเนี่ยไม่ได้ทำงานเป็นดีเจในบาร์โฮสนะแต่คือทำงานเป็นดีเจที่อื่นแต่ว่าเขาเนี่ยมาเปิดแผ่นที่บาร์โฮสเนี่ยแทนกับดีเจคนเก่าที่ไปบวชนะครับเธอเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วนะครับผมที่รับบทโดยพี่บีมนะครับมันก็จะมีฉากที่ทั้งคู่เนี่ยมาคุยกันว่าถ้าก้อยเนี่ยไปตกหลุมรักบาร์โฮสอาจจะทำยังไงก้อยก็บอกว่าโอ๊ยตกหลุมรักบาร์โฮสเหรอไม่มีทางหรอกอะไรอย่างนี้นะครับแต่วันนึงเนี่ยความสัมพันธ์ของก้อยกับพระเอกของเราเนี่ยพอเริ่มสนิทกันนะครับผมตูมตามเนี่ยก็เริ่มที่จะจีบแล้วก็ตีสนิทนะครับและทั้งคู่เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กันแบบลับๆนะครับโดยที่ปกปิดเนี่ยไม่ให้ใครรู้นะฮะและเขาทั้งคู่เนี่ยก็แอบมีอะไรกันนะครับผมแล้วก็แอบเป็นกิ๊กกันนะครับทั้งๆที่ทั้งคู่เนี่ยต่างคนก็ต่างมีแฟนกันอยู่แล้วนะครับทั้งตัวก้อยและก็ตัวของพระเอกของเรานั่นเองนะครับเจ๊ในร้านเนี่ยเขาก็เตือนว่าใครเนี่ยที่ มาตกหลุมรักไอ้บาร์โฮสเนี่ยชีวิตเนี่ยพังทุกรายนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวของพระเอกเราเนี่ยก็มีสาวมาติดใหม่นะครับที่รับบทโดยพี่ต้นหอมนะครับพี่ต้นหอมเนี่ยรับบทเป็นพลอยหวานนะครับเขามาติดพันพระเอกของเราเนี่ยแหละก็คือแบบซื้อคงซื้อของมาให้แล้วก็เรียกเข้าไป entertain นะครับแต่ว่าตัวพระเอกเนี่ยเหมือนจะปกปิดนะครับผมว่าตัวเองเนี่ยทำอาชีพอะไรกับแฟนนะแต่วันหนึงเนี่ยแฟนของเขานะครับก็ได้มารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นบาร์โฮสนะครับก็คือเข้ามาอาละวาดถึงที่ร้านนะแล้วก็เอาน้ำเนี่ยสาดใส่หน้าพระเอกนะครับแล้วก็มีฉากที่เธอเนี่ยคุยกับเพื่อนแล้วก็บอกว่าพี่จะให้หนูบอกคนอื่นเหรอว่าหนูอ่ะมีแฟนเป็นกะหรี่และในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างก้อยกับพระเอกนะครับเริ่มดำเนินกันไปเรื่อยๆเนี่ยก้อยเขาเนี่ยก็มีความหึงหวงในตัวของพระเอกนะฮะคือเขาเนี่ยก็เข้ามาขัดขวางระหว่างพลอยหวานนะครับผมที่เขาเนี่ยชอบพระเอกแล้วก็แบบว่าชอบเรียกพระเอกเนี่ยไป entertain แบบว่าเหมือนแบบอยากกินพระเอกอะไรอย่างนี้นะครับก็มีความหึงหวงแล้วก็จะมีฉากที่แฟนของก้อยเนี่ยเขาขอแต่งงานแต่ตอนนี้สายตาของก้อยเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยแบบดีใจที่จะได้แต่งงานเลยเหมือนตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้รักแฟนของเขาแล้วนะครับมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยสำหรับคนที่แบบว่ามีความรักเกิดขึ้นใหม่ๆแบบนี้นะครับเป็นแค่แบบชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นนะฮะแล้ววันหนึ่งเนี่ยแฟนของก้อยกับพระเอกนะครับผมก็ได้เจอกันแล้วแฟนของก้อยเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณภูมิใจจริงๆหรอที่ใครต่อใครก็เรียกอาชีพของคุณว่าไอตัวนะครับแล้วเขาทั้งคู่เนี่ยก็ต่อยกันนะครับแล้วแฟนของก้อยเนี่ยเขาก็พูดกับก้อยในขณะที่ก้อยเนี่ยกำลังเดินไปกับไทยนะครับเขาก็บอกว่าคุณไม่ได้รักมันจริงๆหรอกคุณน่ะแค่หลงมันเท่านั้นนะครับและเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมมันก็เริ่มทำให้ทุกคนเนี่ยเสียน้ำตาเพราะว่าพอความรักที่มันเกิดขึ้นมาจริงๆนะครับผมแบบผิดที่ผิดทางเนี่ยมันก็มักจะทำให้ไม่มีใครสมหวังนะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยคนที่ฟินที่สุดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นพลอยหวานนะเพราะว่าเขาหวังที่จะกินไทยอย่างเดียวเลยนะฮะในเรื่องนี้นะครับส่วนคนอื่นเนี่ยคือทุกคนเนี่ยจะเสียใจกันหมดแต่พลอยหวานนี่เข้ามาแบบว่าเป็นแบบว่าสาย comedy เลยเฮฮาแบบว่าเออ chill คนเดียวเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยพี่ต้นหอมเนี่ยมาเล่นแบบว่าเออตลกดีนะฮะโอเคเรื่องราวหลังจากนี้นะครับผมที่เขาทั้งหมดเนี่ยมองเห็นความสัมพันธ์ของตัวเองชัดเจนแล้วก้อยเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยรักไทยขึ้นมาจริงๆก็เลยเลือกไทยไม่ยอมแต่งงานกับแฟนของตัวเองนะครับส่วนไทยเนี่ยเมื่อพอทะเลาะกับแฟนแฟนเขารู้ว่าตัวเองเนี่ยมาเป็นบาร์โฮสนะครับอาจจะรับไม่ได้แล้วก็อาจจะเลิกกันไปแต่ความสัมพันธ์ระหว่างก้อยกับไทยเนี่ยมันจะดำเนินและเดินไปด้วยกันได้จริงๆนะหรอส่วนพลอยหวานนี่น่าจะเข้ามาเป็นแค่ตัวโจ๊กมาทำให้ก้อยเนี่ยหึงหวงเฉยๆนะครับเขาอาจจะแบบไม่มีอะไรกันก็ได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Club Friday เนี่ยถ้ามันเป็นความรักที่ผิดแบบนี้มักจะจบลงไม่สวยอันนี้ไม่รู้ว่าตอนจบนะครับผมจะเป็นอย่างไรอ่ะวันนี้เราก็มาวิเคราะห์ตัวอย่างกันแล้วก็มาอ่านเรื่องย่อให้ทุกคนฟังนะครับถ้าเนื้อหาตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ